ใช่เหรอ เฮ้ยทุกคน จะแก้แล้วจะแก้แล้วบวกทีละ28ป่ะ
พี่อย่างน้อยเป็นของพี่อ่ะ
วันนี้นะทุกคนเราจะขึ้นแกรนไปด้วยกัน วิวขอสัญญาแกนมาสเตอร์
หัว
ยังไงดิยังไงดิโอ้โอ้เต้นเหมือนน้องหมวยอ่ะที่ต้นกล้าเปิด
หาย
stream น่ะแล้วต้นกล้ามานั่งแทนแล้วน้องหมวยเต้นอยู่ข้างๆอ่ะยังไงดิยังไงดิยังไงดิอู้อู้เนี่ยมันจะอาถรรพ์หรือเปล่าโอ้โหอย่าเลยนะพ่อ
โหเยอะตี้
น่าพี่ ไกลไปว่าตัวนี้เอาตัวนี้ ไม่โดนสักนัดบื้อมากสายน้องหนึ่งข้างล่างมีอีก สอยดาวสอยดาวข้างหน้าเนี่ยมีอ่ะตรงสะพานเนี่ยตัวผู้หญิงอ่ะชุดโกลักกี้รอยย่อคือยิงไม่สนใจเลยทั้งนั้นนะสามตี้เลยไม่ใช่เหรอมันออกไปโรงงานเหรอ
ไป สนามบินลงเก็บเครื่องบิน
ลงเก็บ ไปสนามบินเลยว่าสุวรรณภูมิเหรอช่วงนี้โควิดนะฮะสนามบินปิดนะฮะเราไปวงฟ้าไหมวอสองลูกฮะพี่ต้องไปเก็บตาลาไกลไกลละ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  ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะมีแต่แกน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 มะม่วงไม่มีใครแก้หรออ้องกันแต่เช้าแกนมะล่วงไม่ใช่มะล่วงก็ม่วงได้เฮ้ย
ล่วง
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เฮ้ยไม่ใช่มะล่วงก็ม่วงได้เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เออถูกละมะล่วงมะม่วงมะม่วงตื่นเต้นว่ะ
ไหน เดี๋ยวพี่
ไม่ได้แกนมาหลายซีซั่นละ
โดดใน ใจจริงๆรักผู้หญิงไอ้หญิงก่อไม่สน
ก็เองไม่หล่อไม่เล้าใจไง เออขนาดดันแกนให้สาวสาวยังไม่รักเลยอะครับงงมากเลยอะโอ้ ดันแกนอ๋อเหรอโอ้
มีตัว
ดันแกนให้สาวสุดท้ายสาวทิ้งเฮ้อน่าเศร้านะครับ โอ้โบะเลยนะเนี่ยหมดหวังเลย
โอ้ตีเป็น ไอ้วอลปิด
น้องหนึ่ง
อินต็อกไอ้วอลปิด
ไม่มีพี่ไม่มีวะ
มันน้องหนึ่งมันน้องหนึ่งเดี๋ยวชุบเอาเดี๋ยวชุบเอาข้างนอกน้องหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกสองตัวมีอีกสองตัวเลยต๊อก
น้องหนึ่งพี่ พี่
หลังตู้หน้าห้องน้ำอ่ะ มันถอย
อ่าแล้วมา
ไม่ล็อกว่ะมันถอยอ่ะถอยเข้าไปในหมอกถอยไปนอกหมอก เอ้ยหน้าพี่
ซอมบี้มันมาจากพระผมไงผมเลยตาย
บ้านแลกปืนบ้านแลกปืนบ้านแลกปืน
มันชุบกันดิ
มันจะชุบกันเหรอวะ ไม่ได้โอ้โอ้ ไอหลามอ้วนเอ้ย
ไปชุบพี่ดิ
โดนไป 140 140 โอ้กระทะล้วนๆกระทะล้วนๆโดนไป140
โอเค มันขึ้นบ้านปะพี่
เปิดโคโน่พี่ มาดิโดน
ชุบก่อนเหรอ
งา
ขึ้นยาพี่เลยวะ
hand cannon พี่ว่ะ ไปไหนวะโดดลงโดดลงโดดลงปะใช่มันอยู่บนบ้านใช่ไหม
ใช่พี่เจ็บ
เออมันชุบกันแล้วโอ้โหไอ้หนุ่มนี่มันชุบไวว่ะใช่ปะตีแน่มันจะมาขัดขวางการขึ้นแกนของเราไอ้ดีบานมันคือมารอย่าให้เลยของมะปางมะปางเขาไม่มาดิตอนเช้าอ่ะเขายังไม่ได้นอนมะปางเป็นวัยรุ่นเมกานะคะวัยรุ่นนอนเช้าตัวอยู่ไทยใจอยู่เมกาอยากไปฉีดวัคซีนไม่ใช่การโควิดนะการพิษสุนัขบ้านี่พี่มีเพลงจะร้องให้ฟังเป็นได้แค่คนดันแกรนไม่ใช่เป็นคนในใจใช่ไหมนาย
ครับกะ เพลงอะไรพี่ไม่เคยฟัง
ดันให้เขาก็แล้วเล่นให้เขาก็แล้วเล่นจนแกนก็แล้วสุดท้ายเขาไม่รักทักแชทไปหาคนอื่นเอ้นายแล้วซีซั่นนี้ไม่ดันให้เขาแล้วหรออ๋อลืมไปเขาไปแล้วนี่หว่า เขาเดินจากไปแล้วไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเขาอีกแล้ว
ไม่มีตัวพี่พีค ตัว
ไอเป็นคนเดินออกมาเองครับแค่นั้นแหละรอพอทำไมหรอ
อ๋อ
เอา
รอว่ะไอตัวชุดส้มไปไหนละเสื้อสปอนเซอร์อะในบ้านนี่มีตัวปะ
เจ็บพักกันหมดสองตัวเลย
ไม่แน่ใจพี่แต่ว่ามัน
โอ้ย
เฮ้ย
บ้านเขียวพี่
เอาดิ
มัน
มึงก็คากูก็คาไอ้หนุ่มเสื้อแดงหลังหินหนึ่งเสื้อแดงหนึ่งหลังรั้วหนึ่งไอ้นี่มันมารของเรา
เติมคนว่ะพี่
มันเป็นมารมันเป็นมาร
ตายพี่โต
มันลงมันลงพี่มันลงมันลง
ไม่หลังไอ้วอมาช่วยกันลุมมันมันเจ็บมันเจ็บปั๊มยาอยู่
อ๋อหลังยิ้งเนาะ
โอ ยเสียงร้องหลังไอ้วอ
อยู่ไหนไม่รู้
ระวังนะ มันใช้ โดนไป160 140พูดผิด เออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยเอามันยังดาวอยู่เหรอหลายตัวเหรอเอ้าแล้วเพื่อนมันเป็นไหนอะ
เน็ตมันปิงเบ้
ไม่จ่ายค่าเน็ตไงเอาตังค์ไปเปย์สาวหมด
<laughs> เดี๋ยวไลน์
โดนยันวันพรุ่งนี้ โดนยันลูกบวชแกนแล้วแกนต้องมาแล้วว่ะทุกคนแกนมา เตอ
ก็ซี่แวะดอกพี่
ผมอยู่
เฮ้ยมีตัวพี่ข้างล่าง บ้านแอลบ้านแอลบ้านแอล
เอ็ไม่ทันกลืนน้ำเลยซ้ายมือมีคนปล่อยโดรนเอ้ยมันโดนยิงจากข้างหลังด้วยเหรอมันตั้งไอ้ว่าไปข้างบนน่ะ พี่2 คิวเลยเอ๊ะ ข้างบนเนาะ เป็นทุกอย่างให้เจอแล้วต้องรีบซ้ำเดี๋ยวไม่ได้คิววะ โอ๊ยเนี่ยมันปล่อยโดรนมาเนี่ยมันอยู่จังไหน
เฮ้ยตอนนี้ เป็นคนเหลือ27 คนก็อยู่ในวงไม่เอาไม่ละ
ใช่ แล้วใครยิงพี่วะบนป้อมปะ
เข้าวงมาเข้าวงมา
เนี่ยมันปล่อยโดรนไม่พักเลยมันรวยจังเลยมันซื้อโดรนมากี่อันน่ะเอ้ยมันปล่อยโดรนจากตรงเนี้ยมันใกล้พี่มากเลยนะโดรนมันน่ะมันอยู่บนบ้านนี่ปะวะ
วง นี่มาเข้าวงมาเข้าวง
กำลังไปตีเนียนเน็ตพี่เอเอกระตุกอุอุอุไม่ไม่ไม่ไหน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 กระตุกไม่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 ตุก
พี่มอ
มา
ตุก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 ล้อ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 
ปิงไอ้ปิงไอ้บนป้อมดาวพี่บนป้อมดาว
มีตัวอัวอัวอัวแถวแถวพี่อีอีอีเน็ตพี่กระตุกอุอุอุไม่ไอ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 
อื เน็ตไหนครับเน็ตไหนไม่ใช่เน็ตพี่ครับ
อ๋อ รอ ก็นึกว่าแบบเสียงพี่กระตุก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 ไงอะไรงี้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 แม่นบอได้ข่าวว่า Barrett เอาออกใช่ใช่
เนี่ย
damage มัน bug จีมก็เลยเอาออกนะครับตอนนี้ก็เล่นคากับทนายไปก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่มีคนโกโลลงงงงงงงนะ
โอ้ยเน็ตปิงพี่
ให้ทำไงล่ะพี่ไม่ใช่บริษัทเน็ตคอมพิวเตอร์ปริช
พอไหมครับ มี
เฮ้ย ขวายิง เจาะ กระโดดทำไมวะ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
หลังไอ้วอแดงอ่ะโอ้เต็มเลยว่ะป้อมมี
ไม้เนาะ
กล้องผมมีพี่
ใช่พี่เห็นละ
เจ็บมากพี่ตั้งใจ
น็อกน็อกน็อกป้อมน็อกป้อมน็อกป้อมมันน็อก แต่มันน่าจะมีหลายตัวปะพี่ เลิกแต่กูตะกักกระดาษเดี๋ยวแม่งติดอันนี้ใส่ว่ะมันมีกี่ตัวไม่รู้นะแต่ว่าตรงเนี้ยเต็มเลยอ่ะลินต็อกระวัง พี่ขึ้นป้อมรอละ
ต๊อกเอง
น็อกพี่
ทำไม
พี่ต้องแกรแอนมาสเตอร์16คนว่ะพี่จะลงไปวัดดวงด้วยดีปะ
พี่หลังมาพี่หลังไหนมา
โอเคนะพี่ดูอยู่มันอยู่ไหนวะ
วิ่งดึงกล่องอยู่พี่
มองไม่เห็นอาตายอย่างวะพี่ว่ามันต้องมีอีกนั่นไงลินต็อกเห็นจุดไหมแต่มันยังไม่โผล่
เอาหัวตาย
สวยนัดเดียวครับรู้เรื่องกระเบื้องไม่แตก
ไปข้างบนมาพี่
เห็นละ
มันจะไปบ้านแอลอ่ะ
กระทะ กระทะกระทะล้วนๆ
มาได้
โอลิคิง
อ้าวหูมึง หลังหินหลังหิน ไอ้นี่มันห้าวจริงๆนะ
เฮ้ยใครวิ่งมา
ผมพี่ ซ้ายก็มี
เอ้าน็อกว่ะนัดเดียวเลยนะ60 damage 60หินน็อกหินน็อกใครปล่อยโดรนใครปล่อยโดรนพี่จะไม่ประมาทหินมันชุบกันหินมันชุบกัน
เจ็บตัวนี้เจ็บสวยมาดิจะตายเอ้า
เฮ้ยหลังหินมี ต้น
โอ้ย
แคนดี้ซ้ายมือมีตัวซ้ายมือซ้ายมือหลังหินมันชุบกันแล้วไอตัวหินที่พี่ยิงอ่ะนั่นไงนั่นไง
โอ้โหสดยังไว
เฮ้ยอีกนัดเดียวโอ้
น็อกพี่น็อก
พี่เองแคนดี้พระเอกมาแล้วเอา
มันอยู่ตรงนี้สองตัว
พี่เบิร์ดมาแค่นี้สองตัว ตามโคโน่มาดิ มาดิน็อก
มันชุบกันปะอ๋อหลังหิน
ไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้ดีต็อกตอนรีวิวขวามือหลังหินยิงได้ เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
พี่เจ็บ
hand cannon พี่น่าจะมีอีกสักนัดเนาะ วิ่งไหมไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไม่วิ่งเหรอเฮ้ย
ปัญญาอยู่พี่
โอ้โหมึงกูเกลียดระเบิด
โอ้โห
หลอย
มึงมามึงมากูไม่ปั๊มยาด้วยยืนวัดเลย
สวยพี่
พี่หลังหลัง
สามตัว
โอ้โห ตายหนึ่งทำไมมันตายเลยเอ้ยข้างล่างข้างล่าง โดนโดนโดนเจ็บเจ็บไม่น้องไม่น้องไม่น้อง
วัดพระป้อนส่ง100 ล้านดาวราชาหล่อรวยกับบีม
เอา damage มันขึ้น 158กับ 48
X2 อยากดักสตรีมจัง
อ้าวเหรอมันน็อกเหรอไม่น็อกเห็นบ้ามันกระโดดหยองแหยงอยู่น่ะ
ไม่ใช่ damage พี่ไง
อ๋อเหรอ
มันก็รวมมัน200ดีกว่า
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าราชาหล่อรวยไม่ใช่ไม่ต้องมาสั่งเลยตายแล้วไม่ต้องพูดเลยนะ
เดี๋ยวก็ตายอีกยาโอ้โหหรือพันยาชีวิต
เฮ้ยมันสู้อ่ะใช้มันได้ว่ะ
เฮ้ยมันสู้มือว่ามันขี่รถว่ะพี่
ขี่รถอะไรขี่รถขี่เรือขี่เสือ
ร้อย
ไม่เต้นหน่อยเหรอวะพี่หลามโอ้หลามกูยืนนิ่งเลยอุตส่าห์แชมป์ไม่ได้จะมายุ่งกับแรงแกนมาสเตอร์ไม่ได้นะคือคุณว้าเด้อโอ้ยว่ะประมือ แกแล้ว แกแล้ว ภูมิใจมาก จงภูมิใส่มงลงแล้วนะฮะมงลงแล้วนะฮะ Grandmaster ฮึฮ่า เป็นไงเอาบังบังบังแรงบังแรงบังแรงยังไงเดยังไงเดหูหูยังไงเดยังไงเดยังไงเดหูหู